สวัสดีทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมา unbox นะคะไพ่ใหม่ค่ะ ชื่อว่า Land Sky Oracle นะคะ เป็นไพ่ Oracle ที่แผ่นใหญ่มากทีเดียวนะคะ ประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือบางคนเลยแหละนะคะ แล้วก็ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ หาซื้อได้ที่ร้านเอเชียบุ๊กค่ะ คิโนคุนิยะก็น่าจะมีนะนะคะ เป็นภาพวาดประมาณสไตล์สีน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นศิลปะที่ดูแล้วผ่อนคลายดีนะคะ เดี๋ยวก็จะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังด้วยนะคะว่าแรงบันดาลใจในการสร้างไพ่ชุดนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ กล่องกระดาษนี้ก็อาจจะเหนียวเหนียวเปิดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าใหม่มากนะคะ ชิ้นแรกที่เราเห็นในกล่องนี้นะคะ จะเป็น เหมือนแผนที่เลย <laughs> แต่ไม่ใช่แผนที่นะคะ ก็ ข้างในนะคะจะมีเนื้อหาคร่าวๆนะเป็นแผ่นกระดาษแผ่นใหญ่มากเลย เกี่ยวกับอัสดางโยคะนะคะ หรือว่า Eight Limbs of Yoga นะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่มาที่ไปของการกำเนิดไพ่ชุดนี้ค่ะ ขอเล่าคร่าวๆสั้นๆตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ คือผู้เขียนผู้สร้าง ไพ่ชุดนี้นะคะ เขามีประสบการณ์เล่นโยคะมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ สะสมวิชา วิชาทางโยคะเนี่ยมาประมาณมากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ ทั้งฝึกฝนทั้งจดจำ เดินทางไปประเทศอินเดียด้วย ก็ไปสัมผัสกับ รากเหง้าเบื้องลึกนะคะของการฝึกฝนโยคะที่เกี่ยวพันกับบันได แปด ขั้นสู่องค์สมาธิ หรือที่เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่ามรรคแปดแห่งโยคะนะคะ ก็ โดยใช้ภาพสัตว์นะคะเป็นสื่อนะคะ ซึ่งเขามองว่าภาพสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็น simple image นะคะ สามารถที่จะสื่อสาร เกี่ยวเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับการทำนายได้นะคะ ไพ่ในชุดนี้นะคะ Land Sky Oracle เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบนะคะ ก็ ในสมุดคู่มือเนี่ยนะคะ ยังอ่านไม่หมดเลย <laughs> เพราะว่ามันเยอะ ก็สรุปมาคร่าวๆให้ให้ฟังตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ คอนเซปต์สีสันของไพ่ชุดนี้ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ดูสบายตาอ่อน สีอ่อนทั้งกล่องเลยนะคะ หน้าปกไพ่นะคะ ก็เป็นสีชมพูอ่อนมีลายเหมือนกัน ส่วนรูปนี้คือคุณเทเรซาฮัทนะคะ ผู้คิดค้นไพ่ แล้วก็ทางด้านขวามือจะเป็นสัญลักษณ์ของ Eight Limbs of Yoga Patanjali นะคะ ก็ ใครที่ชอบเกี่ยวกับรูปภาพของสัตว์และธรรมชาตินะคะ ก็ น่าจะเก็บชุดนี้ไว้เป็นชุดสะสมนะคะ เปรียบเทียบขนาดนะคะของ Land Sky Oracle กับไพ่ White Sage Tarot นะคะ ก็ใหญ่กว่ากันเยอะนะคะ <laughs> White Sage นี่เล็กๆนะคะ เป็นไพ่ใบเล็กๆนะคะ ส่วน Land Sky นี่ใหญ่เลย ใหญ่เต็มตานะคะ เต็มตาเต็มไม้เต็มมือมากนะคะ ก็เดี๋ยวก็ในระหว่างที่เราไปดูไปชมหน้าไพ่กันเนี่ยนะคะ ก็จะ บอกเล่าคร่าวๆนะคะว่า โยกอัสดางโยคะหรือว่าบันไดแปดขั้นสู่องค์สมาธิเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะปกไพ่ก็เป็นลวดลายเรียบๆนะคะ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ ก็มีคำอธิบายค่อนข้างละเอียดอ่านง่ายด้วยค่ะ ตัวอักษรใหญ่นะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่ดูหน้าไพ่กันนะคะ ก็จะอธิบายในเรื่องของบันไดแปดขั้นสู่องค์สมาธิมีอะไรบ้างนะคะ นี่หน้าแรกของไพ่นะคะ ก็จะมีคำอธิบายบันไดแปดขั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูรูปไปพร้อมๆกันทีละใบเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็ขอเริ่มเลยละกันนะคะว่าบันไดแปดขั้นนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือยมะนะคะ เป็นหลักปฏิบัติตัวต่อสังคมนะคะ ขั้นที่สองคือนิยามะ เป็นหลักการพัฒนาตนเองนะขั้นที่สามคืออาสนะ คือกระบวนการฝึกฝนร่างกายนะคะ ขั้นที่สี่คือ ปราณายมะนะคะการควบคุมลมหายใจ ขั้นที่ห้านะคะคือปรัชญาหาระ เป็นการกระทบประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ขั้นที่หกทารณา การขับเคลื่อนสู่โลกภายนอก ขั้นที่เจ็ดนะคะไดยานะ จิตใจอันสงบนิ่ง และสุดท้ายคือสมาธินะคะ บันไดแปดขั้นก็คือหลักปฏิบัติในการทำสมาธินะคะ แต่ว่าในรายละเอียดลึกซึ้งเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการของเขา เป็นหลักของคนที่เล่นโยคะน่าจะคุ้นเคยอะไรแนวๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทุกคนได้ชมภาพสวยๆ ของไพ่ Land Sky Oracle นะคะ ดูจบแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะก็ชมภาพกันไปครบทั้ง สี่สิบสี่ ใบแล้วนะคะ กระดาษค่อนข้างดีลื่นเลย กระดาษแบบเดียวกับ เอ่อ White Sage Tarot เลยนะคะ ก็ ไม่เงามาก ลื่นกำลังดี มีความบางแต่เหนียวนะคะ ไม่เสียทรง แล้วก็เวลาสับก็ค่อนข้างจะ เอ่อ ลื่นจริง <laughs> หลุดมือนะคะ ก็มีความลื่นนะคะ แล้วก็ภาพสวยสบายตา ภาพสีสัน เอ่อ งานอาร์ตค่อนข้างจะลุ่มลึกนะคะ ส่วนมากก็จะ เอ่อ สื่อความที่ลึกซึ้งนะคะ เอ่อ ก็ใครที่ สะสมก็ควรจะมีนะ ชุดเนี้ยจริงๆแล้ว <laughs> นะคะ ในส่วนของการใช้เพื่อการทำนายยังไม่เคยใช้เลยนะคะ หลังจากลงคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าบังเอิญว่ายังติดคิวอยู่ หนาแน่นอยู่นะคะ ติดคิวติดสอนอยู่ หนาแน่นยังไม่ได้ทดลองใช้เลย เพราะว่าอาจจะต้องมีการเรียนรู้ เอ่อ ตำรา แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้สัก สักพักหนึ่งนะคะ ก็ถ้าได้เริ่มใช้แล้วเนี่ยจะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ใครที่ เอ่อ ติดตามช่องนี้อยู่ก็ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะ เมื่อไหร่ที่ว่างจากการดูดวง แล้วก็ว่างจากการสอนก็จะมาลงคลิปดีๆให้ทุกคนดูอีกนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ